หลุมพรางของคนที่ซื้อคอลลาเจนทาน แต่ว่าไม่เห็นผลลัพธ์จริง ข้อแรกนะคะ ทุกคนจะเจอการขายไอเดีย เป็นการโฆษณาชวนเชื่อของเขามันดีอะไรยังไง ทุกคนจะเห็นเลยว่าแบบมันมีแบรนด์อะไรออกมาเยอะมากมาย แต่ทีเนี้ยคือเรากลายเป็นว่าเราแบบสับสนไปหมดเลยว่า เอ๊ะแล้วเราจะเลือกทานอะไรแบบไหน แบรนด์นี้ก็บอกว่าต้องทานแบบนี้ดีที่สุด แบรนด์นี้ก็บอกว่าเป็นแบบนวัตกรรมระดับโลก แบรนด์นี้ก็บอกว่าแบบของเขาดีที่สุดนู่นนี่นั่นเนาะทุกคนก็ต้องบอกว่าของตัวเองดีหมดเลยนะคะ แล้วเราก็หลงหลุมพรางข้อนี้ไปแบบเต็มเปาเลยเราก็ลองซื้อลองทาน แล้วเราก็เชื่อ เพียงเพราะว่าเขาบอกว่าอันนี้ดีหรือว่าเชื่อในคำรีวิวต่างๆ โดยที่เราแบบไม่มีหลักยึดของตัวเองเลย คือเราต้องมีหลักยึดอะเดี๋ยวจะบอกว่าทุกคนต้องมีแก่นในการเลือก คือถ้าสมมุติว่าทุกคนแบบ เอาความเชื่อ แล้วก็เอาข้อมูลทุกๆอย่างมารวมกันอะมันจะทำให้เราแบบสับสน แล้วเราจะไม่เคยฟังตัวเองเลย เราจะฟังแต่ว่าคนนี้บอกว่าอันนี้ดี คนนี้บอกว่าอันนี้ดี ทุกคนเจอไหมคะ คือเดียก็เจอเหมือนกันในเวลาที่แบบจะเลือกซื้อ product บางอย่างเนาะเดียเคยเจอแม้กระทั่งว่าแบบเขาบอกว่าอันนี้มันดีมากเลย แต่ว่าพอเราได้ลองกับตัวแล้วเนี่ย มันไม่ได้ดีอย่างที่เขาว่ามา หรือว่าคำรีวิว หรือว่าดาราแบบ present มากเลย เดียก็เคยลองอะไรแบบนี้เหมือนกัน จนมีวันนึงเหมือนแบบเราก็กลับมามองตัวเองแล้วว่า เอ๊ะทำไมเราถึงแบบ โดนโฆษณาชวนเชื่อแบบขายไอเดียให้เราเนี่ยเยอะมากเลย แต่ทำไมเราไม่เคยกลับมาดูว่าผลลัพธ์จริงของเรามันเป็นยังไง ว่าเราทานแล้วมันเป็นยังไง หรือว่าเราใช้ผลิตภัณฑ์นั้นแล้วผลลัพธ์มันเป็นยังไง ข้อนี้เดียอยากจะฝากทุกคนเลยว่า คือเราจะต้องมีหลักยึดกับตัวเองนะคะ คือเราต้องอย่าเชื่อ ในครั้งแรก ข้อนี้ที่ขอฝากให้ทุกคนเลยเนาะ เอาไปใช้ได้ทุกเรื่อง อย่างวันนี้จะพูดเรื่องคอลลาเจน หลายๆคนเจอเรื่องแบบนี้มาเยอะมาก เพราะว่าเขาลองทานคอลลาเจนมาเยอะมาก แล้วเขาแบบไม่เห็นผลลัพธ์กับตัวเอง เวลาที่ได้ยินมา เราต้องกรองก่อนอะเราต้องอย่าเชื่อ อยากให้ทุกคนใช้แก่นใช้หลักยึดในการพิจารณา ไม่ใช่ว่าเราแบบเขาบอกว่าอันนี้ดีเราก็เอ็นเอียงไปทางนี้ เขาบอกว่าอันนี้ดีเราก็เอ็นเอียงไปทางนี้ เราก็เชื่อเขา แล้วเราก็ใช้จ่ายเงินซื้อสินค้านั้นไปเรื่อยๆ แต่เราไม่เคยวัดผลลัพธ์จริงกับตัวเองเลย ข้อนี้แบบสำคัญมาก แล้วก็หลายๆคนตกหลุมพรางข้อนี้แบบ เยอะมากๆเลยเนาะ คือเชื่อรีวิว เชื่อโฆษณา แล้วโฆษณาเขาก็ลงทุนกันเยอะมากเลยออกไหมคะ เพื่อที่จะแบบให้เราเห็นว่าแบบของเขาดียังไง ของเขาดังยังไง แล้วก็ของเขาแบบมีคนใช้เยอะแค่ไหน อย่าเชื่อตั้งแต่แรก จนกว่าเราจะได้ลองพิสูจน์ด้วยตัวเองเนาะ แล้วเราต้องวัดผลลัพธ์กับตัวเองนะคะ แม้กระทั่งของเดียเองก็ไม่ได้บอกให้ลูกค้าแบบว่าต้องมาแบบซื้อเยอะเพื่อซื้อตุนหรืออะไรอย่างนี้เนาะ คืออยากให้ทุกคนวัดผลลัพธ์กับตัวเองก่อนในเซตแรกอะไรเงี้ย คือเราจะต้องแบบมีหลักยึดกับตัวเองอะไม่งั้นเราก็จะไม่รู้ว่าตัวไหนมันดีกับเราจริงๆเนาะ